สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศร Channel นะครับ วันนี้ก็ มีสาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็คือวิธีการก่อไฟนะครับ หรือก่อเตาถ่านแบบง่ายๆนะครับ มีหลายๆท่านนะครับที่ เวลาก่อเตาถ่านก็ จะเกิดความ ยากลำบากนะครับ แต่ว่า วิธีนี้ถือว่า ใช้มาแล้วได้ผลจริงนะครับ ง่ายมากเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ของเราก็ง่ายๆนะครับสำหรับเตรียมพร้อมที่จะ ก่อเตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิ้งย่างนะครับ หรือทำอะไรหลายๆอย่างที่ ใช้เตาถ่านนะครับ ก็มีวิธี ก่อง่ายๆนะครับ ก็มีเตาแล้วก็ ถ่านนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับที่เสริมขึ้นมาก็คือ น้ำมันเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมัน จากสัตว์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีไฟแช็กแล้วก็ตัวนี้ครับ กระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็มีเศษไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีการทำได้เลยครับผม คือเอา ถ่านลงไปในเตานะครับ ตามปริมาณที่ เราต้องการนะครับ ก้อนเล็กบ้างก้อนใหญ่บ้างนะครับ ซึ่งหลายๆครัวเรือนนะครับ ก็จะเกิด ความ กังวลหรือความลำบากนะครับ เวลาจะก่อเตานี้รู้สึกว่า มันยากเหลือเกินนะครับ แต่ วิธีนี้นะครับก็ถือว่า ง่ายนะครับ สำหรับพ่อครัวแม่ครัวที่ กำลังมองหาวิธีการ ก่อเตาอยู่นะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ พอเราใส่ถ่านนะครับตามที่ต้องการ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาเอากระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่ ชุบน้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นน้ำมันเก่านะครับ ก็ชุบพอประมาณนะครับ แล้วก็มาวางตรง จุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลาง นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้ไฟแช็กนะครับไฟแช็ก หรือไม้ขีดไฟนะครับจุดลงไปนะครับ ไฟก็จะเริ่มติดนะครับ นี่ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาถ่านเศษเล็กๆนะครับเข้าไปวาง นะครับ หรือเอาเศษไม้ก็ได้นะครับเศษไม้ ที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับไปวางตรงนี้ แล้วก็เอาเศษถ่านไปวางด้านบนเลยนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณ5นาที10นาทีนะครับ เราก็จะได้ เตาถ่านที่เราต้องการนะครับ โดยไม่ต้องไป วิ่งหา ฟืนหรือหาเชื้อเพลิงอะไรมากมายนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ ได้ถ่านไว้ปิ้งไว้ย่างนะครับเวลาไป เที่ยวที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือชายทะเลนะครับก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับว่า เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ หลายคนก็สามารถทำได้นะครับผม เตากำลังลุกเลยทีเดียวนะครับ ไม่ดับนะครับวิธีนี้ นะครับ ก็ได้ผล 100% นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า ถ่านนั้นจะแดง เหมาะสำหรับการปิ้งย่างแค่ไหนนะครับ อ้าวนะครับนี่ก็ติดแล้วนะครับพร้อมที่จะ ใช้งานได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ ถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถลองทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ